ขอต้อนรับน้อง ๆ ทุกคนเข้าสู่ Junior MasterChef Thailand
หนูจะเข้าหนูจะเข้ารอบไหมคะเขาก็จะบอกว่าต้องเข้าสิแม่อะไรอย่างเงี้ยไม่ก็รู้ว่าเขาคาดหวังไหมคาดหวังไหมลูก
อันนี้ คาดหวังไหมเอ่ย
คาดหวัง
คาดหวังเหมือนกันเนาะเฟตตูชินี่อ๋อแสดงว่าน้องถนัดทำอาหารฝรั่งหรือเปล่า อ๋อถ้าได้ถ้าได้อาหารฝรั่งแข็งนี่สบายเลย เออ ทำวันแรก
ตื่นเต้นไหมลูก
ตื่นเต้นครับ
แล้วแล้วเราเตรียมพร้อมมาสำหรับวันนี้ยังไงบ้าง
เต็มร้อยครับ
เต็มร้อย การน้องตื่นเต้นมากไหมครับ
ไม่มาก
ไม่มากแล้วเตรียมตัวมายังไงบ้างอะครับ
ก็เตรียมตัวมาดี
เตรียมตัวมาดี วันนี้อยากจะได้อะไรจากจากตรงนี้บ้าง
ก็มาเพื่อความสนุกสนาน
อ่าฮะโอเค